สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้มาพบกับเรานะคะ บริษัท Joyachi.Hydraulic จำกัดค่ะ บริษัทของเรานะคะ เป็นบริษัทที่จัดจำหน่ายเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ ในการเปิดอู่ซ่อมรถนะคะ รวมไปถึงศูนย์บริการรถต่างๆ วันนี้นะคะ เรามีสินค้ามานำเสนอให้เป็นเครื่องถ่วงล้อรถยนต์และรถบรรทุกนะคะ รุ่น หนึ่งพันสองร้อย เอ ค่ะ พี่ช่างช่วยแนะนำวิธีการใช้งานและก็ดูแลรักษาเบื้องต้นเนี่ยให้กับคุณลูกค้าได้ไหมคะ
สวัสดีครับ ได้ครับตัวนี้เป็นเครื่องถ่วงรถบรรทุกนะครับแต่ว่า option ที่เขาให้มานะครับจะมันสามารถถ่วงได้ทั้งรถบรรทุกนะครับแล้วก็เป็นรถกระบะรถเก๋งทั่วไปนะครับขนาดเล็กนะสามารถทำได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็เขาจะเริ่มถ่วงได้ตั้งแต่รถเก๋งนะครับกระบะนะครับหกล้อนะครับเพลาลอยนะครับรถหกล้อรถสิบล้อนะครับก็เป็นล้อ
ค่ะ
สิบเอ็ด อาร์ พวกเนี้ยก็ถ่วงได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าต้องการถ่วงนะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยเขาจะให้มาพร้อมนะครับก็คือพร้อมทั้งเป็นรถเล็กและรถใหญ่เลยนะครับ ก็ในอุปกรณ์ที่ให้ไปนี้ก็คือสามารถใช้ได้ ครอบคลุมนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้อง ขาดฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ที่เห็นด้านล่างนี่ครับที่เขาให้มานะครับก็จะมีนะครับแบ่งแยกไปเลยนะครับก็คือเป็นรถเล็กนะครับ เนี่ยฮะได้อะแดปเตอร์สองตัวนะครับเป็นรถเล็กกับรถใหญ่นะครับแบบนี้นะครับเป็นรถรูอ่าพวกสี่รูร้อยนะครับก็จะเป็นหกรูไปเลยนะครับก็จะมีตัวใหญ่มาอีกชั้นหนึ่งนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกหกล้อเป็นเพลาลอยนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับสิบเก้า
ค่ะ
นะครับใส่ได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนอันสุดท้ายนี่ก็จะเป็น ยี่สิบสองจุดห้า นะครับพวก สิบเอ็ด อาร์ ก็ของรถบรรทุกใหญ่นะครับ แล้วก็จะให้มาก็จะเป็นด้ามขันนะครับกับตัวตัวล็อกนะครับ
ค่ะ
มีค้อนตอกตะกั่วนะครับคู่มือนะครับตะกั่ว calibrate ร้อยกรัมนะครับแล้วก็เป็นเวอร์เนียนะครับก้ามปูให้มาแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวเครื่องเองเนี่ยก็ปุ่มต่างๆนะครับก็เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีแพ็กเกจของเขาก็จะให้มาเป็นตัวเครื่องแบบนี้นะครับพร้อมฝาครอบนะครับแล้วก็ให้ตัวแม่แรงนะครับที่เอาไว้สำหรับยกล้อหนักๆนะครับอย่างเช่นพวก สิบเอ็ด อาร์ เนี่ยยกขึ้นไปใส่ในแกนนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับแบบนี้ปรับได้ลมนะครับ อ่าแบบนี้เลยครับ
ค่ะ
ส่วนที่หน้าจอนะครับที่เขาให้มานะครับก็จะมีก็มาตรฐานทั่วไปเลยนะครับก็มีตั้งค่าของ A B D นะครับตั้งค่าของระยะห่างของเครื่องนะครับหน้ากว้างของล้อนะครับแล้วก็ขนาดของล้อแม็กนะครับหรือหรือล้อกระทะเหล็กนะครับไม่มีปุ่มมารูนะครับเลือกฟังก์ชันในการในการแปะตะกั่วนะครับของรถเล็กนะครับมีหมดเลยนะครับก็จะมีปุ่มนะครับด้านล่างที่ต้องอย่าลืมกดก็คือจะเป็นปุ่มที่เขาเลือกในการถ่วงนะครับเป็นรถเล็กหรือรถใหญ่
ค่ะ
แบบนี้นะครับ แล้วก็มีปุ่มไฟล์นะครับเพื่อเอาไว้เช็คค่าเศษนะครับ แล้วก็มีปุ่ม start stop ที่ใช้งานอยู่ก็อยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะสาธิตในการถ่วงของรถเล็กก่อนนะเดี๋ยวรถใหญ่เดี๋ยวเราต้องใส่อุปกรณ์เพิ่มนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
รถเล็กนะครับก็ใช้หน้าแปลนตัวเล็กนะครับหน้าแปลนตัวนี้สำคัญนะครับหน้าแปลนเดิมที่ติดกับเครื่องมาเป็นตัวเล็กก็ถ่วงรถกระบะเล็กรถเก๋งเล็กนะครับทั่วไปได้เลยนะครับแบบนี้เลยแล้วส่วนถ้าเป็นรถที่เป็นหกล้อนะครับก็จะต้องใส่หน้าแปลนเสริมนะก็จะมีรูให้นะครับส่วนน็อตเขาก็อยู่ตรงนี้นะตัวนี้เขาจะเป็น
ค่ะ
อ่าพวกหกล้อนะเออสิบเจ็ดจุดห้า สิบเก้าจุดห้านะตัวนี้ก็ใช้ตัวนี้นะครับหน้าแปลนเพื่อเอาไว้รับหน้าแปลนของล้อนะที่มันใหญ่ขึ้นนะถ้าเป็นตัวเล็กมันก็จะหลุดรูนะครับส่วนถ้าเป็นพวก สิบเอ็ด อาร์ นะครับ ยี่สิบสองจุดห้า ก็ต้องใช้หน้าแปลนใหญ่นะครับเพื่อไม่ให้ล้อมันหลุดรูนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสาธิตอีกทีอันดับแรกนะครับก็นำล้อขึ้นนะครับ นะแบบนี้นะครับต่อมาเราก็นำตัว taper จับศูนย์ตัวนี้นะครับเข้าไปจับในล้อครับ แบบนี้ตัวนี้จะเป็นของรถยนต์นะครับรถยนต์เล็กนะครับรถเก๋งเล็กนะครับ
ค่ะ
แบบนี้ครับใส่เข้าไปในรูครับแล้วก็ทำการขันล็อกครับ ตัวนี้จะเป็นด้ามขันนะครับจะแยกส่วนออกมาอีกที ก็นะครับ เรียบร้อยครับ
ก็คือต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้ขันให้แน่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับจากนั้นเราก็ลองจับดูนะครับว่ามันโค้งไหมมันแน่นหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ถ้าแน่นแล้วเราก็มาที่ตัวเครื่องเลยครับหลังจากที่เราเปิดเครื่องมานะครับเขาจะ standby มาที่ตัวรถใหญ่นะครับอย่าลืมเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นรถเล็กทีนี้เราก็มาวัดขนาดของล้อครับโดยการที่เราวัดระยะห่างจากเครื่องก่อนนะครับ
ค่ะ
ได้สิบสองนะครับ สังเกตดูสเกลครับตรงเหมือนไม้บรรทัดเขาเนี่ยตลับเมตรนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่สิบสองครับแล้วก็ป้อนชุดแรกนะครับชุด A นะครับให้เป็นสิบสอง นะตัวเลขเขาก็จะวิ่งไป หน้ากว้างของล้อนะครับตัวนี้กว้างหกนิ้วนะครับหรือถ้าเราไม่รู้เราก็ใช้ไอตัวก้ามปูเวอร์เนียนะครับวัดเลยนะครับโดยการที่เราคีบตรงปีกมันนะครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะ เขาจะมาอยู่ตรงเลขหกก็ล้อตัวนี้ก็หกนิ้วนะครับแล้วก็ป้อนเข้าไปได้เลย
วัดขนาดเสร็จแล้วเราก็มาป้อนข้อมูลที่หน้าจอถูกต้อง
ใช่ครับชุดกดตัว B นะครับขนาดหน้ากว้างนะครับ ตัวนี้นะถ้าไม่รู้นะครับดูดูสัญลักษณ์ก็ได้นะครับ
ค่ะ
A ก็คือลูกศรชี้เข้าหาขอบล้อด้านในเห็นไหมครับ
ค่ะ
B นะครับจะเป็นลูกศรชี้ซ้ายขวานะครับชี้ออกนะครับก็คือเป็นหน้ากว้างของล้อ
ค่ะ
นะครับอันที่สามก็เป็น D ก็จะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางล้อนะครับตัวนี้ขอบสิบห้านะครับเราก็กด D ให้มาเป็นเลขสิบห้าเลย แบบนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำการถ่วงครับ ครับ
พอยกฝาครอบลงเนี่ย เครื่องจะทำงานอัตโนมัติใช่ไหมคะ
ใช่ครับเขาจะมี limit sensor อยู่ด้านหลังนะครับก็คือเราลงปุ๊บเนี่ยล้อเขาจะทำการหมุนทันทีเลย อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถ่วงสามสิบกรัมนะครับ
เมื่อไฟขึ้นครบห้าจุดเราก็ตอกลงไปตรง
ใช่
แกนกลางถูกต้อง
อ่ะนี่ครับผม เมื่อกี้น่าจะผิดพลาดตอนการตั้งค่านิดหน่อยครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
เราก็จะได้เป็น ค่ะ จะได้เป็นค่าศูนย์ศูนย์ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับก็หลังจากที่เราเลือกโหมดใช่ไหมครับ โหมดของรถเล็กรถใหญ่อะนะตัวนี้นะครับ เราก็ทำการตั้งค่านะครับระยะห่างจากเครื่องนะครับมาหาขอบล้อด้านในนะครับอันที่สองเป็น
ค่ะ
B นะคือหน้ากว้างของล้อนะครับ
ค่ะ
อันที่สามก็คือ D นะครับจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางล้อนะครับก็คือขอบสิบห้านะครับ
ค่ะ
ก็ตั้งค่านะครับ อย่าให้พลาดการที่เราเลือกโหมดนะครับ สังเกตได้ว่าไฟมันจะไม่ติดสักดวงเลยครับ ตรงคำว่าอลูนะครับ ตัวนี้
ค่ะ
จะไม่ติดสักดวงเลย ก็คือเป็นตะกั่วตอกซ้ายและก็ขวา
ค่ะ
นะครับ ก็คือจำไว้เลยครับตะกั่วตอกซ้ายขวาก็คือ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กเดิมนะครับ หรือเป็นกระทะเหล็กนะครับ ก็ใช้โหมดนี้นะครับ
ค่ะ
เอ ที ตัวนี้นะครับก็จะคุมด้วยโหมดปุ่ม F นะครับ ด้านหลังก็จะเปลี่ยนเป็น เอ ที นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะถ่วงจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจุดเดียวก็คือ เห็นไหมฮะตำแหน่งเดียว สังเกตว่าไฟทั้งสองข้างตัวนี้นะครับเขาจะวิ่งพร้อมกันเห็นไหมครับ
ไม่บังค่ะ ค่ะ
พอได้ตำแหน่งไฟเต็มทั้งสองข้าง ก็คือจุดถ่วงเขาก็คือกลางแกนของล้อตัวนี้เลยนะอ่าก็จะแปะตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ในกรณีที่เป็นล้อเล็กๆนะครับ หรือว่าอ่าอย่างพวกรถอีโคคาร์นะครับ ที่ไม่ต้องใช้ตะกั่วเยอะนะครับ สามารถใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอารูหนึ่งตัวนี้จะเป็นโหมดแปะซ้ายขวาแบบนี้นะ
ค่ะ
ซึ่งถามว่าบ้านเราใช้ไหมบ้านเราไม่ใช้อยู่แล้ว เพราะมันมันมันจะเห็นตะกั่วใช่ไหมครับ บ้านเราจะมาใช้โหมดนี้แทนครับ อ่าแบบนี้อารูสองแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นล้อแม็กเดิมๆเลยรถกระบะนะครับ
ค่ะ
โดยทั่วไปเราจะเห็นว่าออกศูนย์มา เขาจะแปะชิดก้านด้านในแบบนี้นะ แล้วก็นำตอกด้านซ้ายแทนนะครับ
ค่ะ
อ่าจะเป็นแปะนะครับ แล้วก็ตอกซ้ายนะครับ หรือว่าตอกในนะครับ
ค่ะ
แปะชิดก้าน กดอีกทีนะครับ ก็จะเป็นโหมดอลูแล้วนะครับ โหมดอลูเอตัวนี้คือจะเป็นโหมดแปะของล้อซิ่ง เครื่องรุ่นนี้พัฒนามาแล้วนะครับ สามารถถ่วงล้อซิ่งนะครับ เก้า นิ้ว สิบ นิ้ว สิบ ครึ่ง สิบเอ็ด ครึ่งนะครับ สามารถใช้โหมดนี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะเครื่องรุ่นเก่าๆเนี่ยสังเกตว่าเวลาถ่วงล้อซิ่งจะไม่ค่อยลงครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยเพราะว่าออฟเซ็ตจะไม่ค่อยตามเดิมของโรงงานนะครับ ติดบวกมั่งติดลบมั่งนะครับค่อนข้างเยอะ โหมดนี้เขาจะให้มาเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ เอาไว้ถ่วงสำหรับรถล้อซิ่งเลยนะครับ ก็คือถ่วงตรงก้านหรือว่าออฟเซ็ตเขานะครับ แล้วก็ถ่วงในนะครับ จะไม่มีถ่วงนอกนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าจะถ่วงตรงก้านที่มีอ่าคำว่าพื้นที่ของอลูมิเนียมที่เยอะๆนะครับก็ทำการถ่วงตรงนี้ได้เลย โอเคครับผม ตรงนี้ก็อธิบายเรื่องของออฟเซ็ตของตัวเล็กๆของตัวรถกระบะหรือเก๋งเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาขึ้นรถใหญ่กัน
ได้เลยค่ะ
โอเคครับ อ่ะยกขึ้นมาครับ ตัวนี้จะยกกับไอ้รถบรรทุกนะครับ ที่ล้อใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นรถโฟร์วีลเนี่ยสามารถใช้ยกได้อยู่ ขออนุญาตวางนะครับ นี่สไลด์ออกมาครับ ไม่เปลืองแรงครับผม นี่เรียบร้อย อ่ะแบบนี้นะฮะยกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันติดตุ้ม นี่ก็กะเห็นไหมฮะ ที่ผมให้ดูว่าหน้าแปลนสำคัญยังไงเห็นไหมตัวล้อเองเขาจะใหญ่กว่าหน้าแปลนนะครับก็จะไม่มีจุดรับไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ที่ตามที่อธิบายไปครับ ก็จะเป็นของ สิบเอ็ด อาร์ ก็คือ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ
ค่ะ
นี่ถอยไปแบบนี้ก่อนนะครับ
ตัวน็อตนี่เขามีให้ไปกับอันนี้ใช่ไหมคะ
มีมีให้ครับ นำใส่เข้าไปครับทำให้ตรงรูครับ แล้วก็นำน็อตที่เขาให้มานะครับ สอยจากด้านหลังครับ จากนั้นก็ใช้หกเหลี่ยมกันครับ นี่ฮะ สังเกตว่าหน้าแปลนที่เอาไว้รับด้านหลังล้อหรือว่าด้านในล้อนะครับจะใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
พอเราสไลด์เข้าไปปุ๊บ เห็นไหมฮะเขาจะรับพอดีเลยเห็นไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็จะมีตัวยันด้านในแล้วก็สบายใจได้แล้วครับจากนั้นเราก็นำตัวจับสูตรล้อนะครับตัว taper ตัวนี้นะครับ เข้าใส่ครับ
นี่เป็นการเช็คว่าสมดุลถูกต้องไหม
ใช่ครับดูว่าล้อเขาเขาแน่นหรือยังเขาตรงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
โอเค จากนั้นตรงแล้วเราก็ล็อกให้แน่นครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นมาที่ตัวเครื่องนะครับแล้วก็ทำการเลือกรถใหญ่นะครับให้ไฟมันติดแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ก็ไปที่ตัวล้อดูที่เขาสเกลเขาหยุดที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ประมาณห้านะครับแล้วก็ป้อนตัวแรกนะครับให้เป็นห้าเลย เนี่ย
ค่ะ
อันที่สองนะครับหน้ากว้างของล้อนะแล้วก็วัด เนี่ย เจ็ดจุดห้า นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ป้อนตัวที่สองนะครับก็คือ B นะครับให้เป็น เจ็ดจุดห้า ครับ อันที่สามนะขนาดล้อเขา ยี่สิบสองจุดห้า นะครับดูที่ยางได้ครับ แบบนี้กดได้เลยครับต้องการเท่าไหร่ก็หยุดปุ๊บเราก็ปล่อยมือได้เลยครับเขาจะเซฟมาให้นะครับ
ค่ะ
จากนั้นเราก็ช่วยหมุนล้อนิดนึงนะครับเพราะว่าล้อมันใหญ่นะครับลดภาระการทำงานของมอเตอร์นะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็หมุนครับ
เมื่อฝาครอบลงก็เครื่องก็จะทำงานอัตโนมัติเลยค่ะ
ใช่ครับ เหมือนเดิมครับทีนี้ก็หมุนไฟให้ข้างใดข้างหนึ่งเต็มก่อนผมมักผมจะเอาฝั่งซ้ายก่อนนะครับ
ค่ะ
เหยียบเบรกไว้ก็ได้ครับกันไหลแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับจะเขียนไว้ สองร้อย จี นะครับ
ค่ะ
ทำการถ่วงที่ สิบสองนาฬิกาจะเหมือนรถเล็กเลยนะครับ
หลักการเดียวกันถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ตีเข้าไป แบบนี้ทีนี้ก็หมุนฝั่งขวาครับเอาเทอร์ต่อฝั่งนอกให้ไฟเต็มเหมือนเดิมครับหรือฟังเสียงก็ได้นะครับถ้าเราชินแล้วก็ฟังเสียงเอานะครับ อ่าแบบนี้นะครับแล้วก็
อ่า
mark ตำแหน่งที่เราจะตอกนะครับถ้ามันใหญ่นะมองไม่เห็นก็ mark ไว้ก่อนนะครับแบบนี้นะครับ
ค่ะทำสัญลักษณ์
นะ
mark ไว้ก่อนแล้วก็
อ้าวใช่ครับแล้วลงมาง่ายๆนะบางคนความสูงไม่ถึงก็ นำมาตีด้านข้างได้นะครับทีนี้เราได้แล้วเราก็ทำการถ่วงครับ
ค่ะ ทำงานถ่วง
นี่ครับศูนย์ศูนย์ครับ โอเครถใหญ่ก็เช็คไฟล์ได้นะครับเนี่ยค่าจริงเขาเท่าไหร่นะครับค่าจริงเขาจะเป็นสามสิบเห็นไหมครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นสิบแต่โอกาสที่เขาจะขึ้นระหว่างนะครับสมมุติว่าค่าของเขาสามสิบใช่ไหมครับโอกาสที่ตัวเลขจะขึ้นก็คือศูนย์
ค่ะ
ศูนย์หรือห้าสิบเพราะว่าหน่วยเขาจะขึ้นทีละห้าสิบส่วนรถเล็กหน่วยเขาจะขึ้นทีละห้ากรัม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่ารถเล็กมันขึ้นค่าจริงสามกรัมโอกาสที่เขาจะขึ้นศูนย์ ศูนย์กับห้ากรัมก็จะมีครับผมโอเค
ค่ะ
รถใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับ
พี่ช่างช่วยแนะนำวิธีการดูแลรักษาเครื่องหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมอันดับแรกนะครับต้องแจ้งก่อนนะว่าตัวเครื่องเองเนี่ยมันจะมีกรองมาให้เห็นไหมครับเราสามารถขันตัวนี้นะครับนำน้ำมันใส่เข้าไปนะกรองตัวเนี้ยมันจะมีหน้าที่นะครับดูดน้ำมันนะครับเข้าไปใช้กับตัวกระบอกสูบนะครับก็ใส่เข้าไปด้วยนะครับลมที่ใช้นะครับพยายามถ่ายน้ำออกด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นระบบลมนะครับนิวเมติกเนาะถ้าน้ำมันเข้าไประบบเยอะเนี่ยก็ทำให้เกิดขี้เกลือหรือสนิมได้นะครับสองนะครับก็คือเรื่องอุณหภูมินะครับตัวเครื่องเองเขาจะมีในสเปคเนี่ยเขาจะมีอุณหภูมิบอกอยู่นะครับว่าไม่เกินกี่องศาเจ็ดสิบ
ค่ะ ค่ะ
หกสิบองศานะครับ
ค่ะ
พยายามให้อยู่ในที่ถ่ายเทนะครับเพราะว่าหน้าจอตัวนี้เป็นตัวเลขนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับถ้าเกิดสภาพร้อนมากเกินไปทำให้หลอดมันเสื่อมไวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเซลล์ที่อยู่ด้านในนะครับของ ไอ ซี เสื่อมไว
ค่ะ
ทำให้ตัวเลขขึ้นไม่ครบว่าเอาง่ายๆเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงความชื้นครับผม
ค่ะ
ครับเพราะว่าตัวเซ็นเซอร์แรงสั่นสะเทือนเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนความชื้นมากๆเนี่ยก็จะทำให้ถ่วงเพี้ยน
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาจะต้องแห้งสนิทนะครับประมาณนี้ครับอุปกรณ์ทุกอย่างเป็นเหล็กครับใช้งานเสร็จแล้วถ้าไม่ได้ใช้งานต่อหรือว่านานๆใช้ทีแนะนำนะครับให้เคลือบด้วยสารหล่อลื่นนะครับอย่างเช่นว่าน้ำยาอเนกประสงค์หรือน้ำมันนะครับเคลือบไว้เพื่อไม่เกิดสนิมครับผมโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ช่างรุ่นนี้นะคะมีสองสีให้คุณลูกค้าเลือกค่ะ
ครับ
จะเป็นสีแดงและสีน้ำเงินค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางของล้อนะคะ ได้ตั้งแต่ สิบถึงยี่สิบแปด นิ้วค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางของล้อรวมยางแล้วได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตรเลย ความเร็วรอบในการหมุนของการถ่วงล้อนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ รอบต่อนาทีค่ะ แล้วก็ค่าเฉลี่ยของความแม่นยำในการถ่วงล้อนะคะสำหรับรถยนต์เนี่ยจะบวกลบ หนึ่ง กรัมค่ะ แล้วก็สำหรับล้อรถบรรทุกเนี่ยจะบวกลบอยู่ที่ สิบ กรัมค่ะ กำลังมอเตอร์ของรุ่นนี้นะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้า กิโลวัตต์ ตัวนี้จะมีระบบไฟ สอง ระบบค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางเราบริษัทโจยาชิจำกัดนะคะ ก็ขอลาคุณลูกค้าไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ